คุณยอดราคาครับนี่เป็นอ่าบัตรเข้างานนะครับ มากครับ ทางสวยหรูมากโอ้คุณนี่ไดมอนด์ครับไดมอนด์ของเราไม่คุณเกตครับไดมอนด์ไดมอนด์ โอเคนะครับ มันคุณพี่มาจากเมืองไทยเหมือนกัน รูบี้รูบี้ครับโอเค โอ้ห้องสวยมากเลยคนเยอะแยะมากมายนะครับ ยอดมากโอ้โหได้เกิดแรงบันดาลใจที่คุณออสครับคุณออสรับไลน์ผมครับสุดยอดเลย
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องอ่า convention แล้วนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ทั้งหมดก็คนอยู่ประมาณสักหมื่นกว่าคนได้นะครับผม คนไทยก็มาอยู่ด้วยกันอ่าทั้งทั้งมาเพิ่มนะครับ แล้วก็มาจากเมืองไทยก็ประมาณสักยี่สิบคนได้นะครับ ก็เป็นคนไทยกลุ่มแรกๆครับที่มางานใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาภาพเอาคลิปวิดีโอสวยๆมาฝากนะครับผมก็แล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ